เรื่องราวความเชื่อความศรัทธา ในอานิสงส์ของศีล พระพุทธเจ้า ตรัสบอกอานิสงส์ของศีล แก่พระอานนท์ว่า อันประดุจบอกพุทธศาสนิกชน ทั้งหลายทั่วไปว่า ดูก่อนอานนท์ ศีลทั้งหลาย ที่เป็นกุศล หนึ่ง มีความไม่เดือดร้อนเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ สอง มีปาโมทย์ ความชื่นบาน เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ สาม มีปิติ ความอิ่มเอิบเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ สี่ มีปัตรัตถิ ความสงบเป็นประโยชน์ เป็นอานิสงส์ ห้า มีความสุข เป็นประโยชน์ เป็นอานิสงส์ หก มีสมาธิ ความตั้งมั่น ความตั้งมั่น เป็นประโยชน์ เป็นอานิสงส์ เจ็ด มียถา ภูมิญาณทัศนะ ความรู้เห็น ตามความเป็นจริงเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ แปด มีนิพพิทาความเบื่อหน่าย เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ เก้า มีวิมุตติความหลุดพ้น เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์ ดูก่อนอานนท์ ศีลทั้งหลาย ที่เป็นกุศล ย่อมบริบูรณ์เพื่อความเป็นพระอรหันต์ อย่างกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นแล อานิสงส์ของการรักษาศีล ข้อที่สอง ไม่ลักทรัพย์ ผู้ไม่ลักทรัพย์ย่อมได้รับอานิสงส์ถึงสิบเอ็ดประการมีดังนี้ หนึ่ง มีทรัพย์มาก สอง มีข้าวของและอาหารเพียงพอ สาม ได้โภคสมบัติไม่สิ้นสุด สี่ โภคสมบัติที่ยังไม่ได้ก็ย่อมได้ ห้า โภคสมบัติที่ได้ ไว้แล้วก็ยั่งยืน หก หาสิ่งที่ปรารถนา ได้อย่างรวดเร็ว เจ็ด สมบัติไม่กระจัดกระจายด้วยราชภัยโจรภัยอุทกภัย อัคคีภัยหรือญาติฉ้อโกง แปด หาทรัพย์ได้โดยไม่ถูกแบ่ง เก้า ได้โลกุตระทรัพย์ สิบ ไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี สิบเอ็ด อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข ดูก่อนอานนท์ การรักษาศีลห้านั้น มีคุณประโยชน์อย่างนี้แหละ อานิสงส์ของการรักษาศีลข้อที่สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม ผู้เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ไม่ทำชู้กับคู่ครองผู้อื่น ย่อมได้รับอานิสงส์ถึงยี่สิบประการคือ หนึ่ง ไม่มีข้าศึกศัตรู สอง เป็นที่รักแห่งชนทั่วไป สาม หาข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยได้ง่าย สี่ หลับก็เป็นสุข ห้า ตื่นก็เป็นสุข หก พ้นภัยในอบาย เจ็ด ไม่ต้องเกิดเป็น หญิงหรือเป็นกระเทยอีก แปด ไม่โกรธง่าย เก้า ทำอะไรก็ทำได้ โดยเรียบร้อย ทำอะไรก็ทำได้ โดยเรียบร้อย สิบ ทำอะไรก็ทำได้ โดยเปิดเผย สิบเอ็ด คอไม่ตก หรือมีสง่า สิบสอง หน้าไม่ง่ม หรือมีอำนาจ สิบสาม มีแต่เพื่อนรัก สิบสี่ มีอินทรีย์ห้าบริบูรณ์ สิบห้า มีลักษณะบริบูรณ์ สิบหก ไม่มีใครรังเกียจ สิบเจ็ด ขนขวายน้อย ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยหากินง่าย สิบแปด อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข สิบเก้า ไม่ต้องกลัวภัยจากใครๆ ยี่สิบ ไม่ค่อยพลัดพรากจากของที่รัก ดูก่อนอานนท์ นี่แหละคือการรักษาศิล ข้อที่สาม เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้รับชมรับฟัง ใครที่รักษาศิลห้าไว้ดีแล้ว ย่อมมีอานิสงส์มากมาย อานิสงส์ของการรักษาศีลข้อที่สี่ ไม่พูดปด ติดตามรับชมรับฟังกันในช่วงโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ